ผอผอก็ใช้ไม่หมดเนี่ยผอถือได้ว่าสิ่งของเหล่านี้ถึงเวลาก็ต้องออกมาช่วย
ความมั่นใจในกำลังของเราเนี่ยเรามั่นใจเต็มที่นะครับ สำหรับในเรื่องของการที่จะเสนอแนะรัฐบาลอย่างไรนั้น เราได้ข้อมูลเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งจะมีแนวทางที่จะ เสนอทางฝ่ายรัฐบาลรวมทั้งเราอาจจะเชิญทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมาร่วมคุยปรึกษาหารือ
ความพร้อม ของเรานะครับ ก็จะต้องเตรียมความพร้อมไว้
สร้างความบานปลายใช่ไหมคะในระดับพื้นที่อะค่ะ
ก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องระหว่างประเทศครับ การปกครองการเมืองอะไรต่างๆผสมกัน แล้วก็พยายามที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆ เขาก็แก้ปัญหาในส่วนประเทศของเขา เราก็แก้ปัญหาของเรา แต่สุดท้ายก็คือเพื่อนำไปสู่ความ ยุติในเรื่องความขัดแย้งกัน ต้องหาจุดนั้นให้เจอครับ แล้วก็ก็คือการเจรจานี่แหละครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนเป็นความกังวลไหมคะท่านแม้ว่าจะมีการเจรจากันในส่วนของการปรับถอยกำลังกันแล้วแต่ว่าในฝั่งกัมพูชาเองเขาก็ยังยืนยันว่าจะนำข้อพิพาทหลายจุดเนี่ยขึ้นสู่การพิจารณาของศาลโลกอะค่ะซึ่งหากมีการพิจารณาจริงแล้วมันไม่ได้เป็นผลดีต่อไทยอย่างเงี้ยมันจะสร้างความขัดแย้งขึ้นมาอีก
เท่าที่ นำเรียนหารือกับท่านรัฐมนตรีว่าว่าการกระทรวงกลาโหม ในในขั้นตอนนี้เราจะไม่ไม่ปฏิเสธศาลโลกอยู่แล้วครับ เพราะว่าเรา คือการจะขึ้นศาลโลกได้ก็ต้องสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกัน ครับ
ก็คือไม่มีปัญหาอะไรแม้ว่าฝั่งกัมพูชาเขาจะ
ไม่มีปัญหาครับ
ใช้กลไกนั้น
ก็ให้ให้เขาว่าไปครับไม่มีปัญหาครับ
ขวัญกำลังใจของกำลังพลนะครับ
ดีครับ ดีครับ ดีดีเยี่ยมครับ แล้วก็ โดยเฉพาะได้จากพี่น้องประชาชนคนไทยก็ ต้องขอบคุณนะครับ ข้าวสารอาหารแห้ง อุปโภคบริโภคที่ด้วยด้วยทานน้ำใจนะครับ เราเราก็น้อมรับนะครับ แต่ว่าจริงๆทหารเราก็มี เบี้ยเลี้ยงมี เงินเดือนอะไรของกองทัพดูแลอยู่แล้ว แต่ถ้าพี่น้องประชาชนมีน้ำใจแล้วก็ยินดียินดีที่จะ รับไว้ครับ
ผอผอก็ใช้ไม่หมดเนี่ยผอถือได้ว่าสิ่งของเหล่านี้ถึงเวลาก็ต้องออกมาช่วยประชาชน แล้วช่วยทหาร ถ้าทหารปลอดภัยประชาชนบ้านเมืองประเทศเราก็ปลอดภัย สิ่งของเหล่านี้จะมีคุณค่าพุทธคุณพระแท้อยู่กับคนดี ก็ยิ่งเกิดบารมี พระแท้อยู่กับคนที่ไม่ดีเปรียบเสมือนผงธุลีดินเพราะฉะนั้นพระแท้เหล่านี้ควรอยู่กับทหาร ควรอยู่กับรั้วของเป็นสิ่งที่ดีเป็นมงคลกับชีวิตและก็ประเทศชาติค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สิ่งดีๆทั้งพระ สังฆยันต์แล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ พี่น้องประชาชน
นะครับเงินจริงเดี๋ยวจะโอนเข้าบัญชี